อ่ะพูดเลยพูดถึงแบบซีรีส์แบบสายวงสายวายหน่อยก็แบบเรา
โอ้
ติดตามผลงานอะไรอย่างนี้เขา
เด็กสายวายตอนนี้คือแบบว่าน่ารักมากอ่ะคือมันไม่ใช่แค่แบบว่า จะเป็นสายวายดูอย่างเดียวไงก็จะมีแบบทุกเขาเรียกอะไรทุกทุก ทุกเพศทุกวัยนะคะก็จะชอบขนาด ป้าป้ายังชอบเลยนะคะตอนนี้ก็ ก็รู้จักน้องไบรท์น้องวินอยู่แล้วนะคะนั่นเขาดังมากๆแต่ตอนนี้ที่กำลังจะมาแรงคือน้องแซนต้า
เออ
น้องแซนต้าน่ารักมากตัวจริงเขาก็น่ารักมากเพราะว่าเขาเป็นเด็ก To Be Number One Idol มาก่อนได้ที่หนึ่งด้วย
พี่พี่หลิวถ้าเราเสพแบบว่า moment แบบวายวายจิ้นจิ้นเราเราเสพอะไรเขาอะที่เราเห็นแบบว่าเออเราเห็นแบบในมุมฟินมุมจิ้นของเขาอะเราเห็นอะไรอะ
ฮะ เอางี้ถ้าเกิดจะทีมุมมุมฟินมุมจิ้นอ่ะจริงๆคือไปดูใน ไอ จี อย่างเงี้ยพี่ตามแซนต้าอยู่ใช่ไหมเขาก็จะมี moment ที่น่ารักน่ารักกับคู่จิ้นเขา <laughs> ดูแล้วมัน แม่เขาเรียกอะไรอ่ะดูแล้วแบบอยากจับมาขย้ำหอมแก้มเลยน่ารักอ่ะมันมีความแบบเหมือนเขาเรียกอะไรเวลาเขาเป็นคู่จิ้นกันเขาจะดูมีเคมีเข้ากันเนาะมันดูไม่ต้องทำอะไรมากอ่ะแค่อยู่ร่วมกันร่วมเฟรมกันร่วมเฟรมกันเฉยๆยังดูน่ารักเลยแล้วเวลาเต้นหรือทำคอนเทนต์อะไรน่ารักน่ารักเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบ จากคิดเครียดอยู่อย่างเงี้ยดูแล้วมันยิ้มอ่ะอืม
แล้วเรามองไงพี่หลิวตอนนี้แบบซีรีส์วายอะไรมันโด่งดังนะของไทยดังไปแบบแถบเอเชียแล้วแบบทั่วโลกด้วย
หูยจริงเหรอเพราะเด็กไทยน่ารักไงเพราะว่าน้องๆที่เล่นซีรีส์วายเขาเปิดเขาเปิดเขาเรียกว่าเขาเปิด
เออ
เปิด เขาไม่ได้เหมือนเขาไม่ได้อยู่ในกล่องเหมือนสมัยก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาสามารถเปิดเล่นได้ทุกบทบาทในสิ่งที่เขาได้รับบทบาทที่ในการที่ได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเออเขาเขารับมาแล้วเขาก็ทำถึงเข้าถึงแล้วมันดูแล้วรู้สึกว่าอุ้ยมันน่ารักจังเลยมันจิ้นอ่ะอืม
ส่วนตัวเรามองไงพี่หลิวแบบว่าพวกเพศทางเลือกหรือ แอล จี บี ที อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อะไรนะคะ
มองยังไงแบบว่ากลุ่มกลุ่มเพศทางเลือกเกี่ยวกับเพศทางเลือก
อ่า
เออเรามีความคิดเห็นยังไงว่าเออปัจจุบันโลกมันเปิดกว้างขึ้นมันเป็นที่ยอมรับมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะสำหรับเพศทางเลือกพี่บอกไม่ถูกเลยว่า นับไม่ถูกว่ามีกี่แบบนะเพราะว่าแต่พี่คิดว่าทุกคนมีอิสระในการที่จะเลือกเพศตัวเองอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าตัวตนเราเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราพี่แล้วแต่ละคนก็ไม่ได้ทำร้ายใครนะคะเขาก็มีเขาทุกคนก็เป็นมนุษย์น่ะทุกคนมีเป็นมนุษย์มีเขาเรียกอะไรมีอารมณ์มีความรู้สึกเหมือนกันแล้วก็ มันไม่มีการเรื่องพวกนี้มันไม่มีการว่าฉันต้องเป็นเพศอะไรเนี่ยค่ะก็หลิวนี่โอเพนมากๆ
อืมอ่ะตอนนี้ผลงานมีอะไรไหมพี่หลิวมันช่วงโควิดโควิดเรางานแบบหายไปอะไรยังไงเยอะไหมครับ
ก็ก็งานเลื่อน <laughs> งานเลื่อนก็เยอะแต่เผอิญพี่ก็มีธุรกิจที่พี่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำธุรกิจของตัวเองไปอย่างเงี้ยค่ะก็เนี่ยก็เริ่มกลับมาละมีเริ่มกลับมางานที่เลื่อนไปก็เริ่มเริ่มกลับมาละก็หวังว่าจะไม่มีเลื่อนอีกนะ
ได้รับผลกระทบอะไรยังไงหนักไหมพี่หลิวสำหรับธุรกิจของเรา
<laughs> ก็เดือนมกรานี้หนักนะ จริงๆเราก็วางแผนไว้ว่าเราจะมีรายได้อะไรยังไงใช่ไหม เพราะว่าพี่เป็น single mom มีลูกสาว มีครอบครัวที่ต้องดูแล ที่มันพลาดไง มันพลาดแบบอ้าวในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะมีรายได้จากตรงนี้ มันก็กลายเป็นว่ารายได้ตรงนี้หาย เพราะเราก็ต้องหาเราก็เลยต้องหา plan ใหม่ที่เข้ามาว่าโอเค ตรงนี้เราหายไปเราต้องหาทางอื่นเข้ามานะ เราเราจะอยู่เฉยๆรอเอ่อเงินเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ ต้องต้องสู้อะค่ะ
มันเซ็งหรือ panic ไหมพี่หลิวรอบนี้หรือเราแบบปรับตัวได้แล้วว่ารอบที่แล้ว
มันเหมือนกับแบบรอบนี้นี่คือไม่ค่อย panic อะรอบที่แล้ว panic มากกว่า ทั้งๆที่รอบเนี้ยมันหนักกว่าเยอะ มันน่ากลัวกว่าเยอะ เพราะว่าคนติดแต่ละวันมันไม่ใช่จำนวนน้อย คราวที่แล้วเนี่ยแค่เริ่มต้นได้ สิบเอ็ด คนเนี่ยมันปิดบ้านปิดเมืองกันเลยไม่ออกไปไหน แล้วก็มีเคอร์ฟิวถึงห้าทุ่ม อันนั้นก็คือแม้กระทั่งเพื่อนกันยังไม่เคยได้แบบไปเจอกันเลยในช่วงระยะเวลานั้นน่ะ แต่ช่วงนี้มันเหมือนแบบคนได้มีประสบการณ์แล้วว่าเขาต้องดูแลกันตัวตัวยังไง จะต้องทำอะไรบ้าง ตอนนั้นมันเหมือนอะไรใหม่ๆยังไงคะ ตอนนี้ก็เลยแบบเหมือนอ่ะทุกคนรู้แล้วว่าเวลาถ้าเกิดเราไปตรงไหนเราต้องดูแลตัวเองยังไง เพราะฉะนั้นคือเราต้องเขาเรียกอะไรดูแลตัวเองกันไป แล้วก็ช่วยเหลือสังคมกันไป เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเหมือนเมื่อก่อน รอบแรกอ่ะวิมันหนักในเรื่องของเศรษฐกิจมากไงครั้งเนี้ยคือมันเหมือนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรมันยังช่วยช่วยกันได้บ้าง มันยังไม่ได้ปิดเมืองยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็ต้องสู้กันไปดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว
อืม
ไม่ให้ติดอ่ะ อืม
โอเค